นี่เรียงชิดกันเลยเรียงชิดกันเลย เรียงชิดกัน อันนี้ตรงๆหน่อยการวางกระบะทรายก็พยายามให้ออกแดดนะครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่ร่างกามอง
คะยอคะแย
เรียก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามา ดูการลองไข่ครับลองไข่ตั๊กแตนปาทังก้าครับ ตอนนี้ก็วันที่8ครับวันที่8กรกฎาคม2566ครับ ตอนนี้อายุน้องตั๊กแตนก็ มาไข่วันที่8วันนี้ก็วันที่8วันที่9ก็ประมาณ30กว่าวันแล้วครับเดือนหนึ่งครับ ตอนนี้น้องเขาเริ่มจับคู่แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเอาไข่เอาทรายเข้าไปลองไข่ครับ ไปครับไปชมครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดรังไว้นะครับเนี่ย น้องเขาก็บิน ทำความสะอาดเอาขี้ออก ไหนหันหน้ามา พนักงานทำความสะอาดกรงครับ อันนี้เราก็เตรียมทรายไว้แล้วครับนี่
ตัวเองอะไม่เคยทำเองอะ
เสียงเข้าโทร เราก็เตรียมอันนี้ทรายก็ทรายละเอียดนะครับ ไปดูวิธีการวางครับ ครับตอนนี้เราก็เอากระบะทรายเข้าไปไว้ครับตอนนี้ก็ไว้7สาทรายครับ แล้วเราก็จะวางกันครับ ทรายนี่ก็แนะนำให้ใช้ทรายก่อสร้างนะครับ เพราะ ถ้าเป็นทรายที่เราเก็บมาตามน้ำไหลตามป่าตามอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะนี่เรียงชิดกันเลยเรียงชิดกันเลย เรียงชิดกัน อันนี้ตรงๆหน่อยอันแรกให้มันต่อกันอ่ะ ก็ไม่แนะนำให้เอาทรายที่มันไหลจากป่าตามป่าตามอะไรนะครับ เพราะมันอาจจะมียาฆ่าหญ้าแล้วออกมาตอนเป็นไข่ไม่เป็นไรครับแต่ตอนออกมาแล้วมันจะ แค่กระเดี่ยวกระเดี่ยวนะครับอันนี้ก็ไปหาทรายก่อสร้างนะครับทรายละเอียดร่อนหน่อยก็ดีครับ กันพวกเศษพวกอะไรลงมาครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเอากระบะทรายเข้าไปรองครับเข้าไปรองไข่ไปครับ แล้วก็เอาหญ้าพาดให้มัน
กี่อันเนี่ย
อะไรครับ
กี่อันครับ
7 อันครับ
7
7 ถาดแล้วอีก3 วันเราค่อยมาเอาออกครับ มาเอาไข่ แล้วก็เอามันใหม่สับเข้าไปครับ โอ้โห ได้เล่นซ้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกาะหลังกันแล้วสังเกตดีๆ การวางกระบะทรายก็พยายามให้ออกแดดนะครับ พยายามให้ออกแดดครับให้มันโดนแดดครับเพราะมันชอบไข่ในแดดถ้ามันทรายแห้งแล้วก็พรมน้ำหน่อยครับเอาน้ำฉีดนะครับ กินหญ้าแล้วก็เดี๋ยวก็วางไข่ครับ อีก3 วันแล้วค่อยทรายมาดูครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับลองสายลองไข่ครับรอดูครับอีก3 วันผมเอาไป7กระบะจะได้ไข่ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ฝากติดตามกดไลค์ทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาหม่อง ที่ร่างกมอง
คะยอ คะแย
เรื่องแย่